ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่พบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกหั่นแล้วก็เผาอำพรางในพื้นที่ต่างๆของอำเภอบางปะอินแล้วก็อำเภอวังน้อยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมชุดสืบสวนจนแกะรอยแล้วก็สืบทราบได้ว่าผู้ตายนั้นเป็นใครและใครเป็นคนฆ่าครับ ปริศนาสำคัญของคดีนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งสืบสวนคือศพที่ถูกหั่นนี้เป็นใครสืบจากศพจึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญโดยหลักฐานที่หลงเหลือคือลายนิ้วมือที่ยังพอสมบูรณ์สำหรับตรวจพิสูจน์จึงส่งไปเพื่อเทียบเคียงในฐานข้อมูลและไปตรงกับนายสุบินเสียรับเหมาก่อสร้างที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีเจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบที่บ้านพักแต่ไม่พบญาติ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อีกชุดทำการแกะรอยจากกล้องวงจรปิดหารถยนต์ต้องสงสัยโดยรอบจุดที่พบชิ้นส่วนซึ่งมีกล้องทั้งหมด เก้า จุดจนพบรถต้องสงสัยอีซูซุสีขาวตอนเดียวคันนี้ที่ขับผ่านไปใกล้กับจุดทิ้งร่างส่วนลำตัวในช่วงเวลาตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาที เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่ารถเป็นของนายสุบินในคืนเกิดเหตุรถคันนี้ขับออกจากหมู่บ้านในซอยกาหลงห้าจังหวัดนนทบุรีก่อนไปซื้อน้ำมันและถุงดำแล้วจึงขับมุ่งหน้าอำเภอบางปะอินแล้วกลับมาจอดทิ้งที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยอัญชลีหกตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี ตำรวจจึงเชิญตัวภรรยามาสอบสวนในฐานะพยานก่อนเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าร่วมกับชายอีกคนใช้มีดแทงผู้ตายก่อนหั่นศพสาเหตุเป็นเพราะถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายเป็นประจำเวลาดื่มสุราและวันเกิดเหตุทะเลาะกันจนพลั้งมือจึงให้ชายอีกคนมาช่วยอำพรางศพ
แกว่าแกจะเข้ามาทำร้ายครับ
ทำร้ายยังไงครับ
แกจะเข้ามาทำร้ายนะ
พี่เมย์ทนไม่ได้พี่เมย์จะทำใช่ไหม
ถ้าไม่ทำเขาก็เจ็บ
ลงมือยังไงบ้างลงมือยังไงบ้าง
ไม่คิดว่ามัน
เป็นเรื่องของสามีภรรยา ที่อยู่กินกันมา ยี่สิบ ปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคนภรรยาก็ ไปแจ้งความกับตำรวจ สองสาม รอบแล้วไปลงบันทึกว่าเลิกเลิกเลิกแยกทางกันเนื่องจากว่าชอบทำร้ายร่างกาย วันเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยทะเลาะกันอีกเหมือนเดิม ทางนี้ก็เห็นอยู่ทะเลาะกันก็เลย เสียบเข้าไปที่ราวนมด้านซ้ายเสียชีวิตก็ร่วมกันให้ไปซื้อ ถุงดำมาจากเซเว่นใกล้ๆเนี้ยแล้วก็เอามีดนั่นน่ะ
ค่ะ
หั่นแขนหั่นขาใส่ถุงหนึ่ง
ค่ะ
เอาหัวอีกถุงหนึ่ง แล้วใส่รถกระบะของ ผู้เสียชีวิตคุณสุบินประมาณสัก
ค่ะ
หลังจากห้าทุ่มไปแล้วก็ขับรถออกจากที่นี่ไป
ยี่สิบสองนาฬิการถขับจากหมู่บ้านในซอยกาหลงห้าจังหวัดนนทบุรีไปซื้อถุงดำร้านสะดวกซื้อก่อนจะมาชำแหละศพแล้วขนชิ้นส่วนศพไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มย่านรัตนาธิเบศร์และมุ่งหน้ามาที่อำเภอบางปะอินเพื่อทิ้งชิ้นส่วนแขนและขาที่ถนนสายสามสี่เจ็ด ทิ้งศีรษะที่ถนนสายสามห้าหกและลำตัวที่อำเภอวังน้อยก่อนจะกลับไปที่บ้านพักในจังหวัดนนทบุรี ธนเดช คูหาทองสำริดถ่ายภาพชยศมุกดาหารรายงาน